สำนักพระราชวังเผยแพร่แถลงการฉบับที่สามวันนี้ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปภาสะ และพระวกะ ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติด้วยอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบกันโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานลงรายละเอียดในแถลงการฉบับที่สาม จากสำนักพระราชวัง สรุปการวินิจฉัยว่า พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมา ทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัยหรือหัวใจ พระปภาสะหรือปอด และพระวกะหรือไต รวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป แถลงการสำนักพระราชวังเกี่ยวกับพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาฉบับล่าสุด ประกาศออกมาหลังจากฉบับที่สองทั้งสิ้น สิบเก้า วัน นับจากวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำหรับเชื้อไมโคพลาสมานั้นนะคะ เว็บไซต์โรงพยาบาลเปาโลค่ะ ก็ได้รายงานว่า เชื้อไมโคพลาสมาเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคในระบบทางเดินหายใจ โดยทำให้สามารถทำให้เกิดเป็นโรคไข้หวัด คออักเสบ หรือหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบก็ได้ การติดเชื้อไมโคพลาสมาพบได้ทุกช่วงวัย แต่กลุ่มผู้ป่วยที่พบบ่อยคือเด็กและวัยรุ่น กลุ่มที่เสี่ยงต่อการเกิดโรค คือกลุ่มที่พาตนเองไปอยู่ในที่ชุมชน มีผู้คนจำนวนมากทั้งโรงเรียน โรงภาพยนตร์ และห้างสรรพสินค้าเป็นต้น ลักษณะอาการของผู้ที่ได้รับเชื้อไมโคพลาสมาจะคล้ายกับอาการของไข้หวัดใหญ่ คือจะมีไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก และปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แต่ลักษณะเด่นของโรคนี้คือจะมีอาการไอรุนแรง และมีการติดต่อได้ง่าย จากการหายใจสูดเอาละอองของเชื้อที่ปนมากับเสมหะหรือน้ำมูก เมื่อได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปแล้ว จะใช้เวลาฟักเชื้อ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ และจะค่อยๆแสดงอาการข้างต้นออกมาค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแถลงการณ์จากสำนักพระราชวัง ถึงอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ฉบับที่สาม